มีกิ๊กนะครับ เอ่อจะจัดเป็นพฤติกรรมสำส่อนทางเพศได้หรือไม่ครับ
ไขปัญหาลับวัยรุ่นครั้งนี้นะครับเป็นวัยรุ่นรุ่นเดอะครับไม่ใช่รุ่นเด็กๆครับเพราะว่าเป็นวัยรุ่นรุ่นที่เขาเรียกว่าใกล้จะจบการศึกษาแล้วครับครั้งนี้เรามาอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรครับและเราก็มาอยู่กับน้องๆรู้สึกจะปีสามนะครับก็ใกล้ที่จะจบแล้วผ่านลมผ่านฝนมาเยอะแล้วนะครับหลายต่อหลายคนก็มีคำถามซึ่งยังคาใจอยู่ถึงแม้จะทั้งเป็นรุ่นเดอะที่ว่านี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาเริ่มถามกันดูไหมครับว่า สงสัยอะไรกันไหมครับรุ่นเดอะเนี่ยใครอยากจะถามเป็นคนแรกครับเชิญครับ
ถ้าสมมุติว่าเอ่อเล่นกีฬาประเภทหนักๆนะคะ ประเภทยูโดหรือขี่ม้านะคะ แล้วก็ ปรากฏว่ามีเลือดซึมออกมาค่ะทางทางปากช่องคลอด มันอยากทราบว่าคือคืออะไรอะค่ะ แล้วใช่หรือไม่ที่คือพรหมจรรย์
ในฐานะสูตินรีแพทย์อยากจะบอกว่าไอ้ที่เราเรียกกันว่าเยื่อพรหมจารีเยื่อพรหมจรรย์มันเป็นเยื่อบางๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ขาดง่ายมากนะครับ ถ้าเกิดใครเอาเล็บๆไปสะกิดสะกิดก็อาจจะขาดได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้กระโดดโลดเต้นเล่นยูโดนะครับหรือว่ายกน้ำหนักหรือขี่ม้าเนี่ยโอกาสที่จะขาดเยอะนะครับแค่ แอโรบิกนะครับหรือว่าเล่นอะไรยิมนาสติกที่ที่เรียกว่ากระโดดขากระโดดไปกระโดดมาอย่างนี้ก็อาจจะขาดแล้วเพราะฉะนั้นเลือดอันนั้นนะก็เกิดการฉีกขาดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่ประจำเดือนนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันเป็นเลือดประจำเดือนก็แล้วไปแต่ถ้าไม่ใช่คงจะต้องมีอวัยวะอะไรสักอย่างหนึ่งบริเวณส่วนนั้นฉีกขาดซึ่งถ้าเกิดคิดง่ายๆไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าไฮเมนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเรียกว่าเยื่อพรหมจารีมันก็คงจะขาดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในยุคปัจจุบันนี้การจะมาดูว่าการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งครั้งแรกนี่จะต้องมีเลือดออกนั้นนะครับเป็นความเข้าใจที่ผิดมหาศาลนะครับและก็คงจะยึดถือไว้ไม่ได้แล้วคำตอบก็คือน่าจะใช่ครับคนต่อไปดีไหมครับ เชิญครับ
อยากจะเรียนถามคุณหมอนะคะว่าคือปัจจุบันเนี้ยคนคนไทยคือเห็นว่าผู้ชายกับผู้หญิงจะเท่าเทียมกันนะคะเดี๋ยวอยากจะถามว่าการมีเพศสัมพันธ์จะทำให้คนรักกันมากขึ้นจริงหรือเปล่าคะหรือว่าจะเน้นแต่เรื่องเซ็กส์เพียงอย่างเดียวค่ะ
อย่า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 เพิ่งลงครับในความเห็นคนถามคิดว่าน่าจะไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะถามอยากจะโหวตเลยน้องๆเนี่ยสำหรับผู้หญิงครับใครคิดว่า เพศสัมพันธ์ในความรักนั้นจะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว ยกมือสิครับ ไม่มีสำหรับคุณผู้ชายนะครับลองตอบสิครับว่าเพศสำคัญมีความจำเป็นไหมครับสำหรับชีวิตสมรส ใครว่าจำเป็นยกมือครับขาดไม่ได้ยกมือสิครับ ถ้างั้นแปลว่าที่เหลือนี่ยอมแต่งงานและไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ได้นะ โอเคครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมทางบ้านคงจะเห็นครับว่า ในการมีความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่บอกว่าอยู่กันด้วยความรักนั้นนะชายหญิงคิดต่างกัน ผู้หญิงคิดอยากจะมีใครสักคนซึ่งให้มาความรักความอบอุ่นความมั่นคงความจริงใจและนอนข้างๆเธอหลับไปด้วยกันแต่ส่วนในเรื่องเซ็กนั่นก็เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บจอยๆแต่สำหรับผู้ชายเราทั้งหลายเนี่ยนะครับผู้ชายเกิดมาเพื่อเป็นเทพเจ้าแห่งการเจริญพันธุ์ถ้าเกิดใครไปดูนะครับเทพเจ้าของทุกๆสารอาทิตย์เนี่ยเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า fertility god เนี่ยนะครับจะเป็นผู้ชายและบางทีก็เป็นอวัยวะของผู้ชายส่วนนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายเกิดมาเพื่อแพร่เผ่าพันธุ์ในสมองผู้ชายทั้งหลายก็จึงมีฮอร์โมนเพศชายฮอร์โมนในการเจริญพันธุ์เพราะฉะนั้นถ้าไปถามผู้ชายเขาว่า ถ้าแต่งงานแล้วมีเพศสัมพันธ์ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ แต่ความรักมันคงไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวผู้หญิงยังต้องรู้ว่าถ้าเราไปยอมมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วหมายความว่าเขาจะรักเราตลอดไปไหมคำตอบก็คือว่าไม่ใช่เหมือนกัน รักแล้วก็เลิกรักได้ รักแล้วก็ไปมีความสัมพันธ์ผู้หญิงคนอื่นได้เหมือนกันถ้าเลิกรักจากผู้หญิงคนนี้ นะครับการจะมีความสัมพันธ์ก่อนสมรสหลายต่อหลายคนจึงบอกว่าเอออาจจะดีนะทำให้ผู้ชายเขารักเราตลอดไปก็ไม่จริงเสมอไป แต่เดี๋ยวนี้ก็กลับกันเหมือนกันนะครับผู้ชายก็จะต้องบอกเหมือนกันว่าการที่คุณไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเขาเนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักคุณตลอดไปเหมือนกันนะเขาเปลี่ยนได้เหมือนกัน เพราะความรักเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นหนุ่มสาวมันมีฮอร์โมนเพศมันก็เกิดความอยากจะมีความสัมพันธ์ทางกายแต่เมื่อความรักจืดจางไปไม่ว่าโดยเหตุผลอะไรก็ตามหรือเห็นคนใหม่ดีกว่ามันก็ไปได้เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามการมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองให้ดีสำหรับคนที่อยู่เป็นคู่กันแล้วนะครับ มันเป็นวิธีการบอกรักทางกายที่เรียบง่ายจับต้องได้และเมื่อมีความสุขแล้วเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเออยังรักกันอยู่นะเพราะถ้ายังไม่รักกันมันก็ไม่ทำหรือทำคนหนึ่งก็ทำเพราะอยากทำแต่คนทำทำแบบแกนๆ คำตอบก็คือ ชีวิตสมรสหรือชีวิตคู่นั้นเนี่ยกามารมณ์มันก็เป็นส่วนหนึ่งชีวิตคู่ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้และสำหรับผู้หญิงที่คิดว่าถ้าแต่งงานแล้วจะไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับคงจะต้องอยู่คนเดียวดีกว่าครับคนต่อไป
คะในการใช้ผ้าอนามัยในปริมาณมากจะมีผลทำให้เป็นมะเร็งที่ปากมดลูกหรือไม่คะ
มาผ้าอนามัยชนิดไหนครับชนิดธรรมดาและชนิดสอดครับ
ชนิดธรรมดาและทั้งสอดค่ะ
ชนิดธรรมดาและสอดครับไปเอาความคิดนี้มาจากไหนครับ ไม่เป็นไรครับตอบได้เลย
ก็สงสัยเหมือนกันนะเพราะว่าในการทำผ้าอนามัยนะคะมันก็จะมีสารใส่ลงไปใช่ไหมคะ
เราจะมีข่าวลือเยอะๆครับน้องๆครับรวมคุณผู้ชมทางบ้านและข่าวลือที่ มากที่สุดในประเทศไทยก็คือนึกอะไรไม่บอกบอกว่าเป็นมะเร็งไว้ก่อนครับทำให้เราตกอยู่ในที่เขาเรียกว่าภาวะประสาทรับประทานเนื่องจากว่าลักษณะของเราเนี่ยชอบสื่อสารกันในทางลบเราไม่ค่อยสื่อสารกันในทางบวกหรอกครับ คำตอบสุดท้ายที่ตอบคือใช้ให้ตายมันก็ไม่เป็นมะเร็งแล้วกันนะครับคนต่อไปครับ
สบู่หรือน้ำยาอนามัยที่ใช้ล้างส่วนนั้นนะคะจำเป็นมากน้อยเพียงใดคะแล้วก็ต่างจากน้ำเปล่ายังไงคะ
ครับเชิญ ครับใช้เองไหมครับ
เคยใช้ค่ะ
ทำไมถึงใช้ครับ
เพราะว่าดูในโฆษณา
ดูในโฆษณาหรือว่าเพื่อนเขาบอกนี่ดูในโฆษณาใช่ไหมครับเอาละครับบริเวณส่วนนั้นที่เราอาจจะเรียกว่าจุดซ่อนเร้นส่วนสงวนอะไรก็ตามแต่เนี่ย มันโดยปกติมันมีคุณสมบัติของตัวมันเองแล้วที่จะรักษาความสะอาดด้วยตัวเองได้นี่ต้องตอบไปเลยนะครับมันรักษาความสะอาดด้วยตัวมันเองได้ภายในจุดที่ลึกลับซับซ้อนนั้นนะครับน้องๆผู้หญิงจะมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อว่าแลคโตแบซิไลมันทำหน้าที่เป็นทหารป้องกันเราครับจากเชื้อโรคภายนอกไม่ให้เข้าไปเพราะฉะนั้นแค่เรารักษาสุขภาพให้ดีมันก็สะอาดแล้วแต่ปัญหามันจึงมีว่าน้องๆทุกคนจะมีตกขาวเมื่อมีตกขาวมันก็จะมาเปรอะเปื้อนภายนอกทำให้รู้สึกเหนียวเหนอะเฉอะแฉะแล้วก็ไม่ค่อยจะสบายความจริงแล้วที่ดีที่สุดก็คือน้ำสะอาดครับน้ำสะอาดเลยนะ น้ำสะอาดเย็นๆเนี่ยล้างไปเพราะผิวแถวนั้นเรามันอ่อนนุ่มล้างแล้วถ้าเกิดมันมีคราบไคลที่เป็นไขมันเนี่ยใช้น้ำอุ่นๆล้างตามครับเพราะน้ำอุ่นๆมันจะชะไขมันออกถ้าเกิดมันมีคราบตรงไหนจะเอา cotton bud หรือว่าจะเอาสำลีชุบเช็ดก็ได้นั่นคือดีที่สุดแต่ถ้าเกิดเรามานั่งมองต่อว่าเออแถวนั้นความเป็นกรดเป็นด่างมันก็อยู่ในค่อนข้างที่จะเป็นกรดนิดหน่อยเมื่อเป็นกรดนิดหน่อยมันก็จะปกป้องพวกเราจากแบคทีเรียหรือเชื้อราภายนอกคนก็จึงคิดค้นนะครับน้ำยาหรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีความเป็นกรดเป็นด่างเท่ากับตรงนั้นแล้วก็ใส่น้ำหอมไปหน่อยนะครับหรือใส่อะไรไปหน่อยพอพอพอชะล้างรู้สึกมันก็สบายมีกลิ่นสะอาดเย็นชื่นใจอะไรเงี้ยนะ หรือบางคนก็บอกเพื่อเกิดความมั่นใจเผื่อใครเขาจะดมของเรา โอเคนะครับก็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 แล้วแต่คือถามว่าจำเป็นจะต้องใช้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่จำเป็นใช้ได้ไหมก็เชิญตามสบายนะครับแต่เวลาจะใช้เนี่ยใช้เฉพาะภายนอกพอนะครับอย่าสวนล้างเข้าไปข้างในเพราะถ้าสวนล้างเข้าไปข้างในเมื่อไหร่มันจะไปฆ่าเชื้อพวกทหารที่เราป้องกันตัวเราเองเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ก็ใช้ต่อไปครับนะครับถ้าเกิดมีเงินพอจะใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำสะอาดก็โอเคแล้วครับคนต่อไปครับ
เอ่อพฤติกรรมที่วัยรุ่นปัจจุบันนะครับมีกิ๊กนะครับ เอ่อจะจัดเป็นพฤติกรรมสำส่อนทางเพศได้หรือไม่ครับ
ขอบคุณครับ คนถามคิดว่ายังไงครับ
เอ่อผมมองว่าก็อาจเป็นพฤติกรรมสำส่อนได้เพราะว่าการมีกิ๊กก็คือว่าการมีคู่นอนมากแต่มากกว่าตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
ขอบคุณครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีคำจำกัดความกิ๊กเยอะเดี๋ยวนี้เขาเขาเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะไอ้กิ๊กตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ชู้แต่ถ้าสามีรู้หรือแฟนรู้ก็ต้องเลิก นะอีกอีกต่อมาเขาก็บอกแกเป็นเพื่อนคู่ใจซึ่งเอาไว้สำหรับที่เขาเรียกว่าคุยระบายอะไรต่างๆเพราะมันต้องแยกให้ออกถ้าเกิดเอากิ๊กไว้เป็นคู่นอนเนี่ยมันก็เป็นความสำส่อนทางเพศจริงไหมครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มองอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดว่ากิ๊กในทางที่ดีสมัยก่อนเราจะบอกว่าอย่างนี้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยบางครั้งในเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับพอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยมันหน้ามืดตามัวกลายเป็นเธอเป็นของฉันฉันเป็นของเธอเลยแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเลยถามอะไรก็คุยกันไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยมีเพื่อนผู้หญิงนะที่ไม่ใช่เพื่อนหญิงนะที่ผมพยายามแปลเป็นไทยเป็นไทยให้ฟังนะเพื่อนผู้หญิงที่คุยกันรู้เรื่องถูกใจอะไรต่างๆเนี่ยจะคุยแล้วสบายใจกับคุยกับแฟนเพราะคุยกับแฟนบางเรื่องมันพูดไม่ได้พูดทีไรมันเกิดเรื่องทุกทีแต่ถ้าเกิดว่าถามเพื่อนผู้หญิงเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาหลายต่อหลายคนเนี่ยบางทีแฟนงอนอย่างง้นแฟนงอนอย่างนี้ไม่รู้จะง้อยังไงไปถามเพื่อนผู้หญิงที่รู้ใจเออเขาไปง้อเขาอย่างนี้สิก็เรียบร้อยอันนั้นเขาเรียกว่ากิ๊กที่ถูกทาง แต่กิ๊กประเภทที่แอบไปไว้นอนแบบนั้นก็เป็นพฤติกรรมการสำส่อนทางเพศซึ่งอยากจะฝากน้องๆจริงๆนะครับว่า ความจริงแล้วเนี่ยของของใครของของมันคงไม่มีใครไปยุ่งของใครหรอกนะอยากจะใช้ยังไงก็เป็นสิทธิส่วนตัวแต่ถ้าจะบอกก็คือมันอันตรายนะไอการที่จะมีความสัมพันธ์ มากหน้าหลายตาหรือมีแฟนคนหนึ่งแล้วก็ไปมีคนหนึ่งเพราะมันอาจจะเกิดการหึงหวงเกิดการทำร้ายเกิดการยั้งคิดไม่ทันโดยเฉพาะในวัยรุ่นเนี่ยซึ่งบางทีมืดหน้าตามัวเข้ามาไม่ต้องวัยรุ่นหรอกวัยทองก็คิดนะครับต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้น มันเป็นปัญหาที่เรียกว่าอันตรายถ้ามีก็มีทีละคนดีกว่าแต่โดยนิสัยของคนเราก็มักจะมีเผื่อเลือก ถ้าเกิดมีเผื่อเลือกก็พยายามทำอะไรต่างๆเนี่ยให้มันอยู่ในขอบเขตที่เขายอมรับได้ก็แล้วกันอย่าไปถึงขั้นมีความสัมพันธ์ทีเดียวสองคนเลยเพราะไม่งั้นเวลามันติดโรคมันไม่รู้จะติดโรคจากใครหรือได้ท้องขึ้นมาไม่รู้จะท้องกับใครนะครับนี่ก็เป็นปัญหานะครับเอาเป็นอันว่าถ้ามีผู้รู้ใจก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเกินผู้รู้ใจก็อย่าเลยนะครับ นี่แหละครับเป็นปัญหาของวัยรุ่นนะครับระยะท้ายๆเห็นว่าจะไม่ค่อยเหมือนกับวัยรุ่นเด็กๆซึ่งบางทีเขาก็จะมองเอ่อเอ่อบางอย่างซึ่งผู้ใหญ่คิดไม่ถึงนะครับแต่วัยรุ่นระยะท้ายๆเนี่ยจะมองเหมือนผู้ใหญ่เลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราคงมาช่วยกันดูแลวัยรุ่นเราให้เป็นกำลังสำคัญของสังคมต่อไปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ